ธรรมบรรณาการเรื่องธรรมะบ้านบ้าน รุ้งสวยกำลังหัดปฏิบัติธรรมตุ้ยนุ้ยแนะนำว่าให้คอยมีสติรู้สึกตัวว่ากำลังทำอะไรในปัจจุบันขณะ เช่นกำลังยืนเดินนั่งนอนกำลังกินข้าว กำลังเขียนหนังสือแต่ห้ามกำลังเล่นไพ่นาตุ้ยนุ้ยว่า วันหนึ่งรุ้งสวยเดินหน้าหงิกมาหาตุ้ยนุ้ยพร้อมกับกระแทกตัวลงนั่งอย่างหงุดหงิด เฮ้ยเบาๆเดี๋ยวไขมันหลุดยิ่งมีน้อยๆอยู่ด้วยผอมจะตาย ตุ้ยนุ้ยว่ารุ้งสวยค้อนประดับประเลือกตุ้ยนุ้ยหัวเราะ เป็นอะไรเจ็ดสีตุ้ยนุ้ยว่า รุ้งสวยยะ เรียกเจ็ดสียังกับชื่อหมารุ้งสวยสะบัดเสียง ก็กำลังคำรามเหมือนหมาตุ้ยนุ้ยยังไม่หยุดว่า มอเตอร์ไซค์บ้าๆอยู่ๆก็ขี่มาปาดหน้าชิดขนาดแทบสีรถถลอกเลยรู้ไหมแถมยังมาขี่อยู่ข้างหน้าใกล้ๆอีก จะไปก็ไม่ไปมันแกล้งเรางี้ตกใจแทบหัวทิ่มดีที่ไม่ชนมันตายโมโหมากเลยด่ามันไปแล้วก็ยังไม่หายโมโห ตุ้ยนุ้ยหัวเราะ จิตไม่ว่าง รุ้งสวยทำหน้าหงิกกว่าเดิมเมื่อเพื่อนไม่ช่วยโมโห ก็พยายามว่างแล้วขับรถไปก็นึกอยู่ว่าจิตว่างนะจิตว่างอย่าคิดอะไร อ๋อนั่นมันคนปัญญาอ่อนกำลังขับรถไม่ใช่จิตว่าง รุ้งสวยหันมาสนใจธรรมะช่างเถอะพวกมอเตอร์ไซค์ไปไหนๆก็ได้ด่าไปแล้วตุ้ยนุ้ยจึงคุยให้ฟัง จิตเรามันจะมีกิเลสเข้ามาติดพันอยู่เสมอๆตลอดเวลาเพราะว่ามันสวยอันนี้เป็นธรรมชาติของคนเรา กิเลสเข้ามาก็ทำให้เราเดี๋ยวก็อยากโน่นอยากนี่เดี๋ยวก็โกรธโน่นเกลียดนี่โลภโกรธหลงเข้ามานัวเนียหัวใจอยู่ทุกวินาที แต่เมื่อมันเข้ามาแล้วเรามีสติ คอยกวาดมันออกไปให้จิตมันจะได้ว่างเหมือนมีขี้ฝุ่นมาอยู่ในบ้านเราคอยกวาดบ้านทุกวัน แต่ฝุ่นที่เข้ามาในหัวใจต้องคอยกวาดทุกนาทีเราเองนั่นแหละเป็นคนคอยกวาด ให้จิตมันว่างจากฝุ่นคือว่างจากกิเลสที่เข้ามาในเรื่องนั้นๆไม่ใช่ว่างๆเวอเวอไม่รู้เรื่องรู้ราวขับรถไปก็ว่างว่างว่างไม่รู้ขับไปไหน ไม่ระวังอะไรนั่นมันว่างเปล่าไม่ใช่จิตว่างแต่เป็นจิตว่างเปล่า ก็คือคนปัญญาอ่อนไม่มีอะไรในสมองว่างเปล่าโบเบ จิตจะว่างได้ต้องมีสติให้รู้ทันอ๋อมีฝุ่นกิเลสเข้ามาแล้วก็ค่อยๆกวาดออกเช็ดถูให้สะอาด ให้ว่างจากฝุ่นว่างจากกิเลสในเรื่องนั้นๆอย่างเมื่อกี้เจ็ดสีโกรธมอเตอร์ไซค์จิตมันก็มีกิเลสคือโกรธเข้ามาเกาะ ก็ต้องมีสติทันที่จะไม่โกรธไม่โกรธทำไงก็เมตตามันมองมันอย่างสงสารว่าเจ้ามอเตอร์ไซค์เอ๋ยแกสร้างกรรมไหมกับตัวเองอีกแล้วแกจะได้ไปรับกรรมชาติไหนวะเนี่ย ฉันอโหสิให้แกว่าเพราะไม่อยากตามไปเจอแกอีกอย่ามาแกล้งให้ฉันโกรธทำให้ฉันต้องร้อนใจทุกข์ใจไม่สำเร็จหรอก ฉันไม่หลงกลแกง่ายๆหรอกคิดได้ดังนั้นแล้วก็จะขำหายโกรธเจ็ดสีก็จะกลายร่างเป็นรุ้งสวยตามเดิม รุ้งสวยนั่งฟังตาแป๋วแล้วก็ยิ้มหวานให้ตุ้ยนุ้ยเมื่อบอกว่า ฉันกำลังมีเรื่องจิตไม่ว่างคาใจมาสามวันแล้วยังวางมันไม่ลงเลยฉันไปเจอแหวนวงหนึ่งสวยสวยสวยมาก ตุ้ยนุ้ยหัวเราะ รุ้งสวยมัวบรรยายถึงเรื่องจิตไม่ว่างจากแหวนสวยอีกยาวเลยลืมติดกันเทศทำให้ตุ้ยนุ้ยอดกินไอศกรีมของโปรด บุญโขเป็นคนยากจนเขาเดินทางเข้ามาทำงานในเมืองแต่ก็พอมีรายได้เลี้ยงตัวไปวันหนึ่งวันหนึ่งไม่มีเหลือเก็บ วันหนึ่งเขาได้ข่าวการเสียชีวิตของพ่อจึงเดินทางกลับบ้านเพื่อมาทำศพให้พ่อตามประเพณี วันที่เขามาถึงเขาพบว่าทุกอย่างได้ถูกจัดการให้เรียบร้อยแล้วมีคนมาช่วยงานศพและช่วยเฝ้าศพตอนกลางคืน โดยมีเหล้ามากมายเป็นตัวยืนโรงค่าใช้จ่ายในงานทั้งหมดทำให้เขาเป็นหนี้หนึ่งแสนบาททันทีที่เขาก้าวถึงหัวบันไดบ้าน เสียงพระเทศบังสุกุลเป็นภาษาบาลีบุญโขฟังไม่รู้เรื่องว่าท่านเทศว่าอะไรมีคนบอกว่าพระเทศว่าการสงบสังขารเสียได้เป็นสุขทำให้บุญโขแปลต่อเองว่าตายแล้วจึงจะเป็นสุขได้อย่างน้อยก็ไม่ต้องเป็นหนี้อย่างเขาในเวลานี้ ความจริงบทเทศบังสกุลได้กล่าวว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอมีความเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป การสงบสังขารเสียได้เป็นสุข ความหมายที่แท้จริงของคำว่าสังขารในบทนี้ไม่ใช่สังขารที่แปลว่าร่างกายคนเราที่เรามักพูดกันอยู่บ่อยๆแต่ท่านหมายถึงสังขารที่แปลว่าการปรุงแต่งดังนั้นจึงแปลว่า ถ้าเราหยุดปรุงแต่งจิตใจไม่ฟุ้งซ่านเสียได้ก็จะเป็นสุขได้ การสงบร่างกายคือตายไปนั้นไม่เป็นสุขเพราะว่าถ้าถือตามหลักพุทธศาสนาก็ยังมีการเวียนว่ายตายเกิด ยังต้องเดินทางต่อไป วนเวียนในสังสารวัฏซึ่งเป็นทุกข์งานพิธีศพที่บุญโขคิดว่าเป็นพิธีทางศาสนาและต้องเสียเงินมากมายนั้นความจริงในส่วนของศาสนาก็คือ การที่พระสวดบังสุกุลเพื่อเตือนสติคนที่มาฟังสวด ไม่ได้สวดให้คนตายเพราะไม่ได้ยินไปแล้วแต่เนื่องจากคนมาในงานก็ไม่มีใครฟังและฟังก็เป็นภาษาบาลีไม่เข้าใจจึงเสียประโยชน์ไป ส่วนตอนรดน้ำศพท่านก็ให้ทำเพื่อเตือนคนเป็นเห็นกับตาตัวเองว่าเมื่อตายไปแล้วแม้แต่น้ำที่รดลงบนมือก็ยังเอาไปไม่ได้ไหลทิ้งลง จึงเตือนให้เราอย่ายึดมากหลงโลภไปมากแต่เราก็คิดว่าไปรดน้ำให้คนตายเป็นการอำลาหรือขอขมาทำให้เสียประโยชน์ไม่ได้เตือนสติไปอีก อื่นๆนอกจากนั้นไม่ว่าจะเป็นพวงหรีดไปจนถึงการเลี้ยงเหล้ายาปลาปิ้งจนเป็นหนี้เป็นแสนไม่ใช่ส่วนของศาสนาแต่เป็นประเพณีบ้างส่วนที่เติมไปเองตามความต้องการของผู้คนบ้าง พอไม่เลี้ยงก็จะถูกกล่าวหาว่างกขี้เหนียวแต่พอจัดไปเรื่อยก็ประสบปัญหาอย่างบุญโข แบบที่ชาวบ้านเรียกว่าคนตายขายคนเป็น ท่านพุทธทาสได้สั่งไว้ในพินัยกรรมของท่านให้เผาศพท่านในป่า ไม่มีการสร้างเมรุโดยเฉพาะให้ท่าน มีเพียงขึงผ้าขาวพื้นเดียวแทนหลังคาเพราะท่านต้องการจะสอนคนด้วยงานศพของท่านว่าไม่ต้องมีอะไรมากเป็นสัจธรรมที่แท้จริงเรียบง่าย หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้แสดงธรรมณวัดป่าบ้านหนองผืออำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่า ในขณะที่มีชีวิตนั้นทำบุญดีมากการทำศพถึงผู้ตายนั้นไม่ได้เป็นส่วนมาก แต่ทำตามประเพณีเท่านั้นพระอรหันต์นิพพานภูเขาถ้ำต่างๆใครทำศพให้ท่านเล่า ท่านทำไมถึงนิพพานหลวงปู่ดูลย์อตุโลท่านตอบโยมคนหนึ่งที่เรียนถามท่านว่าที่จริงแล้วเราควรจะไว้ทุกกี่วันกันแน่เพราะเห็นธรรมเนียมออกจะต่างกัน บางคนถือเจ็ดวันห้าสิบวันร้อยวันหลวงปู่ดูลท่านตอบว่า ทุกต้องกำหนดรู้เมื่อรู้แล้วให้ละเสียไปไว้มันทำไม งานศพนั้นเรียบง่ายได้ถ้าทุกคนมางานศพด้วยใจผูกพันกับผู้ตายมาไว้อาลัยมาแสดงความระลึกถึงเป็นครั้งสุดท้าย ไม่เรียกร้องการต้อนรับมากมายจากเจ้าภาพและโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาศึกษาธรรมะด้วยเห็นของจริงคือการตายที่เป็นสัจธรรมอยู่เบื้องหน้า ถ้าเป็นได้ดังนี้คงไม่ต้องมีใครหนีหนี้ไปกลางดึกอย่างบุญโข พรพรำเป็นคนเมตตากรุณา เห็นพิจริตลำบากก็อยากช่วยเหลือเธอช่วยค้ำประกันรถให้ ช่วยขายที่ดินให้และยังให้ยืมเงินสดอีกเหตุการณ์ผ่านไปจนพิจริตพ้นวิกฤตไปได้วันหนึ่งพรพรำก็ได้รับจดหมายจากบริษัทรถให้ชำระค่ารถแทนในฐานะเป็นผู้ค้ำประกัน พรพรำไม่ได้พบกับพิจริตแต่มีญาติมาเล่าให้ฟังว่าพิจริตบ่นว่าคราวนั้นเธอขายที่ดินให้ในราคาถูกเกินไปเขาควรจะได้เงินมากกว่านี้ไม่อย่างนั้นเขาคงผ่อนรถเองได้ พรพรำคุยให้วุ้นหวานฟัง วุ้นหวานให้อธิบายว่า ทำคุณคนไม่ขึ้นที่ดินขายไปแล้วตอนหลังจะมาพูดว่าขายถูกเท่าไหร่ก็พูดได้ ถ้าขายได้แพงมากตอนนั้นทำไมไม่ขายเสียเองเล่าก็เพราะไม่มีคนซื้อน่ะสิ เรื่องถึงได้มาถึงเรานี่ดีนะที่เธอยังไม่ได้ซื้อไว้เองไม่งั้นเขาหาว่าเธอโกงเขาแน่เลย พรพรำเก็บเกี่ยวประสบการณ์แบบนี้ได้บ่อยเหมือนเดินผ่านหญ้าเจ้าชู้ แต่กระนั้นเมื่อรู้ว่าใครมีทุกข์สมองของพรพรำก็แล่นปรี๊ดมีแผนการขึ้นมาทันทีว่าเรื่องอย่างนี้อย่างนี้ต้องแก้ปัญหาอย่างนั้นอย่างนั้น บางทีความร้อนใจของเธอจะมีมากกว่าเจ้าของเรื่องเขาเสียเองด้วยซ้ำเธอบอกวุ้นหวานว่า ก็เรามีนิสัยเป็นนักจัดการไงมันก็เลยชอบคิด วุ้นหวานค้อนประดับประเลือกแปลตามศัพท์ว่าเสือก แล้วจะให้ทำไงพรพรำหัวเราะไปถามไปในขณะที่วุ้นหวานทำหน้าเบื่อ ก็ช่วยได้แต่ช่วยเท่าที่พอสมควรนอกนั้นต้องอุเบกขาไม่ใช่เอาที่อุ้มแบกเขาเราแทบตาย และวันหลังเสร็จงานยังต้องมากินยำขอบคุณที่เผ็ดจนปวดท้องอีก คำของวุ้นหวานเจาะใจพรพรำทำให้เกือบเกือบเป็นน้ำตาพรำวุ้นหวานจึงรีบอุดรูน้ำตา เอาน่าเรื่องมันแล้วไปแล้วท่านสอนว่าอย่างนี้นะ วุ้นหวานเริ่มเทศ ไม่เป็นทุกข์ล่วงหน้า และไม่เอาความทุกข์ที่ล่วงไปแล้วมาทับถมสมทบเข้าไปอีก คือให้คิดอยู่เสมอว่าความทุกข์สำหรับวันนี้ก็พอแล้วสำหรับวันนี้ไม่ต้องนำเอาความทุกข์เมื่อวานกับวันนี้มาสมทบเข้าด้วยกัน พรพรำชอบทุกข์เพราะความคิดชอบวางแผนงานล่วงหน้าแล้วก็ทุกข์ว่าจะเป็นไปตามนั้นไหมชอบคิดถึงความหลังที่เจ็บปวดว่ามันไม่น่าเป็นอย่างนั้นเลย วันๆอยู่กับข้างหน้าบ้างข้างหลังบ้างตลอดเวลาทั้งทั้งที่สวดมนต์อยู่ทุกเช้าว่า ไม่คิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเสียงวุ้นหวานเทศต่อไปว่า เรื่องอนาคตเมื่อวางแผนไว้ดีแล้วก็พอแล้วหลังจากนั้นก็ทำไปให้ดีที่สุดแต่ถ้ามันจะไม่เป็นไปตามแผนก็แก้ไขไปไม่ต้องกังวลล่วงหน้าจนปวดท้อง มันมาถึงก็รู้เองแหละเรามีพรที่พรำๆอยู่ตลอดเวลาแล้วจะกลัวอะไร ต้องดีวันยันค่ำจริงไหมถ้าชื่อพรสวิตติดติดดับดับก็ว่าไปอย่างส่วนเรื่องอดีตไม่ต้องพูดถึงลืมไปเลยรู้ไหม เออเมื่อกี้ฉันจะพูดอะไรนะเห็นไหมฉันลืมไปแล้ว เฮ้ยมากไป พรพรำหัวเราะวุ้นหวานยิ้มแก้มตุย ท่านสอนว่าน้ำเยอะแยะนอกเรือไม่ทำให้เรือจมแต่น้ำน้อยนิดที่อยู่ในเรือทำให้เรือจมได้รู้ไหม ใจเรานั่นแหละคือเรือเรื่องอะไรๆที่อยู่ในใจเรานั่นแหละที่จะทำให้เราตาย เพราะฉะนั้นเราต้องคอยวิทน้ำคือเรื่องบ้องบ้องทั้งหลายออกไปจากใจเราอยู่เรื่อยๆจึงจะอยู่สบาย ช่วยคนอื่นก็ช่วยพอประมาณเราชื่อพรพรำไม่ใช่พรพร่ำเพรื่อ ถ้าจะมีพรหมวิหารสี่ก็ต้องมีครบสี่อย่ามีแค่สองมีไปถึงข้อสี่คืออุเบกขาด้วยอย่างนี้ถึงจะพอเอาตัวรอดได้ ใจดำหรือเปล่า พรพรำกระซิบวุ้นหวานสั่นหัวลงจากธรรมาสน์เลิกเทศเอวังด้วยคำว่า ถึงเวลาอุเบกขาเราต้องถือว่าสัตว์โลกย่อมมีกรรมเป็นของตนและเป็นไปตามกรรม